สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทิมา สเวเดอร์แมน ครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนศรีพุทธา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง ขอนำเสนอ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ทำให้คุณครูผู้สอนเกิดแนวคิด สร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในลักษณะผสมผสาน เพื่อการเข้าถึงของนักเรียนในหลาย ๆ รูปแบบ และเพื่อเป็นการลด lost learning ของนักเรียน จึงได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล เพื่อให้ทราบข้อมูล ความรู้ ความสามารถพื้นฐานของนักเรียน ตลอดจนถึงปัญหา ความจำเป็น ข้อจำกัดบางประการของนักเรียน เช่นความพร้อมในการเรียนออนไลน์ การเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ตลอดจนความพร้อมเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ สาม สอบวัดความสามารถพื้นฐานภาษาไทย เพื่อให้ทราบข้อมูลเชิงลึกของนักเรียนในรายชั้นเรียนเพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นกลุ่มย่อย สี่ สอบความสามารถด้านการอ่านการเขียน เพื่อดูแลนักเรียนรายบุคคล เพื่อออกแบบการประเมินที่ต้องการประเมินพัฒนาการของนักเรียนเป็นราย ห้า สร้างแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม โดยการสร้างเว็บไซต์ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันไหว้ครู วันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ และวันแม่แห่งชาติ และในเว็บไซต์ยังเปิดห้องเรียนเพิ่มเสริม
เมืองสุโขทัยนี้ดี
ให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ในเวลา
ในน้ำ
หรือประสบปัญหาระหว่างเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ได้ โดยการลงชื่อเข้าเรียนใน Google Form ที่ครูสร้างไว้ และเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งจะประกอบไปด้วยบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ คลิปวิดีโอ และทำใบงานออนไลน์ หรือเกมการเรียนรู้ที่ครูสร้างไว้ให้แต่ละหน่วยการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนออนไลน์ จะใช้สัดส่วนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นสิบเปอร์เซ็นต์คือการสอนของครู
คือลักษณะของภาษาเขียนเช่นกันนะคะ แล้วก็ระดับของภาษา
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือการสร้างสื่อนวัตกรรมให้คำปรึกษา
การเปรียบเทียบนะคะนักเรียนดูการเปรียบเทียบ
ให้คำแนะนำเพื่อสร้างนวัตกรในชั้นเรียน
ระหว่างภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนะคะ ก็คือความเข้าใจนะคะความ
ส่วนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั้นนักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกสร้าง และฝึกแก้ปัญหา จากการให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนั้น ในหัวข้อนักเรียนต้องการให้ครูจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยด้วยวิธีใด ซึ่งในสามอันดับแรกนั้น คือการใช้เกม
จะอาศัย
การบรรยายแล้วก็การปฏิบัติ
ลวดหนามเหน็บแสบคับแคบใจเหมือนนกไร้
ดังตัวอย่างคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนเรื่องความแตกต่างของภาษา
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิสตาเกิดนิมิตอยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง
โดยครูจะใช้การสอนแบบบรรยายด้วย PowerPoint
วันนี้จะมาท่องบทอาขยานเรื่องนิราศภูเขาทอง มาถึงบางธรณีทวีโศกยามวิโยคยากใจให้สะอื้น
และสรุปบทเรียนด้วยการเล่นเกมคำถามด้วยโปรแกรมต่างๆ เช่น WonderGo
โอ้สุธาหนาแน่นเป็นแผ่นผืน ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไต
WordWall Cambilab
เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้
และ Blooket เป็นต้น
ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย
ในการปฏิบัตินั้นนักเรียนได้ท่องบทอาขยานเรื่องนิราศ
ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์อนุพูลทรัพย์เรียนอยู่ชั้นม
ภูเขาทอง และการทำใบงานออนไลน์เป็นต้น
หนึ่งทับสิบเลขที่สิบสองค่ะ วันนี้จะมาอ่านเรื่องนิราศภูเขาทอง มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยคยากใจให้สะอื้น โอ้สุธาหนาแน่นเป็นแผ่นผืน ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไต เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้ลังเล่อยู่เอกา ถึงเกตย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้ามวยงามตาม
จากการออกแบบนวัตกรรมการสอนด้วยวิธีผสมผสาน
สวัสดีค่ะชื่อหญิงเปมิกาตรงกลางเลขที่ สิบหกชั้นม หนึ่งทับสี่
เกิดเป็นสัมพันธภาพที่ดีระหว่างนักเรียนผู้ปกครองและครู
วันนี้จะมาท่องบทอาขยานเรื่องนิราศภูเขาทองค่ะ
เป็นห้องเรียนแห่งความเป็นกัลยาณมิตร
มาถึงบางธรณ
นักเรียนไม่เกิดความเครียด
ีทวีโศ ก
นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเมื่อเกิดความพร้อม
ยามวิโย
ผู้ปกครองเกิดความมั่นใจ และครูก็มีความสุข ดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ